สัญญาณไฟกระพริบตัวแรกนะครับผม 2 เฮิรตซ์ สัญญาณ timer ตัวต่อไปนะครับผม 5 เฮิรตซ์ สัญญาณ timer ตัวต่อไปนะครับผม 10 เฮิรตซ์ ต่อไปคือสัญญาณ timer 25 เฮิรตซ์ และอันสุดท้ายคือสัญญาณ timer 30 เฮิรตซ์ครับ ต่อไปนะครับผมคือการเปลี่ยนความถี่ด้วยการกดปุ่มนะครับผม ตอนนี้นะครับเมื่อไม่กดปุ่มนะครับผมเป็นความถี่ 1 เฮิรตซ์ครับผม และเมื่อกดปุ่ม S1 จะเปลี่ยนความถี่เป็น 2 เฮิรตซ์ครับ เมื่อกด S2 จะเปลี่ยนความถี่เป็น 5 เฮิรตซ์ครับผม เมื่อกด H3 จะเปลี่ยนความถี่เป็น 10 เฮิรตซ์ครับผม เมื่อกด S4 จะเปลี่ยนความถี่เป็น 25 เฮิรตซ์ครับ และปุ่มสุดท้ายคือ S5 จะเปลี่ยนความถี่เป็น 30 เฮิรตซ์ครับ